แม่คะฟันลูกขึ้นแล้วจะต้องพาลูกไปเคลือบฟลูออไรด์เมื่อไหร่ ก็จะต้องตอบว่าฟันน้ำนมของลูกซี่แรกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมาคุณแม่ควรที่จะพาลูกนะคะ ไปพบคุณหมอทันตกรรมเด็กนะคะเพื่อให้คุณหมอฟันนะคะ ช่วยตรวจประเมินนะคะ ช่องปากและฟันของลูกนะคะ แล้วก็เพื่อรับคำแนะนำนะในเรื่องของการดูแลช่องปากและฟันของลูกนะคะ ให้คุณหมอสอนวิธีการแปรงฟันที่ดีและมีคุณภาพนะคะ เพราะว่าหัวใจสำคัญเลยของการที่จะช่วยป้องกันฟันผุนั่นก็คือการแปรงฟันดี แปรงฟันถูกวิธีแล้วก็แปรงฟันอย่างมีคุณภาพนะคะ จะช่วยลดโอกาสการเกิดฟันผุลูกได้ ส่วนในเรื่องของการเคลือบฟลูออไรด์นะนะคะ คุณหมอเองก็จะเป็นคนที่พิจารณาในเรื่องของการเคลือบฟลูออไรด์ให้กับลูกของเราเองนะคะ ดังนั้นหัวใจสำคัญนะคะ เราจะต้องดูแลใส่ใจในเรื่องของการแปรงฟันดี แปรงฟันอย่างมีคุณภาพนะคะ แปรงฟันให้ลูกนะคะ อย่างน้อยสองครั้งนะคะ ในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ แล้วก็เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ เพราะว่าฟลูออไรด์เองนะคะ ก็จะช่วยป้องกันฟันผุนะคะ ฟันน้ำนมลูกซี่แรกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ สามารถเลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพัน ppm นะคะเนาะแปรงฟันให้ลูกก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดการที่ลูกจะฟันผุได้นะคะ แต่ถ้าลูกเรามีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุเนาะ สามารถที่จะเลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ที่มีขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ppm ได้นะคะ ดังนั้นเลือกให้เหมาะสม ส่วนถามว่าจะใช้เป็นตัวไหนดี ก็จะใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะ กดได้ตะกร้าแม่ค่ะ